ฝนตกน้ำท่วมเด้อพี่น้อง ลูกนกมันบอกจากหังครับพี่น้องนั่นนั่น ลูกนกครับ พวกนกจิ้บเฟียงและนกอีหยังกับหางเพิ่นอยู่นี่ลูกเพิ่นออกจากไข่ครับฝนมันตกนี่ครับน้ำมันท่วมเด้อพี่น้อง ครับตัวนึงครับอยู่ใน ป่าเขาเด้อพี่น้อง ครับ ตัวนึงในป่าเขาครับลูกมันครับลูกนกครับ ใหญ่แล้วจักหน่อยก็บินได้เด้อพี่น้องไปธรรมชาติเด้อพี่น้องนี่ครับ ตัวลายๆพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับลูกเพิ่นลูกนกตัวลายๆเด้อพี่น้องครับลูกนกหยังบุนี่ นี่ครับ ครับ